รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐา ออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐา ออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับ Toyota Innova ค่ะสำหรับหลาย ๆ บ้านกำลังมองหารถครอบครัวใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ได้อยากได้รถที่ใหญ่มากๆนะคะ ใช้งานในเมืองก็คล่องตัวออกต่างจังหวัดก็ได้นะคะ วันนี้นำเสนอ Toyota Innova เลยค่ะ 2.8V นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลปี 2018 ค่ะ สีขาว body สวย ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ รถคันนี้นะเพิ่งได้มาเลยก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะ ยังไงนะคะ ใครที่หาอยู่ค่ะ ตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยค่ะ มากันที่โคมไฟหน้ากันเลยดีกว่าเนาะไฟหน้าสวยๆ ใสๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ ตัวกันชนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยวแน่ๆเลยนะ มาคู่กันเลยนะคะ ด้านล่างนะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวสเกิร์ตมาด้วยนะคะ คันนี้มีสเกิร์ตรอบคันเลยนะกระจังหน้าสีเทาเงาแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างค่ะ ป้ายทะเบียนนะ ป้ายเลขสวยๆเลยนะสำหรับบางคนที่ชอบเลขนี้นะคะ ก็สามารถใช้เลขนี้ได้เลยนะ แต่บางคนอยากได้ป้ายกรุงเทพนะคะ ก็เดี๋ยวทางร้านดำเนินการย้ายเข้าให้ค่ะ เป็นป้ายกรุงเทพนะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยนะคะล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กอัลลอยของ Toyota ค่ะ ซีรีส์ยาง 21555 R17 นะคะ ด้านในซุ้มล้อโช้คไม่มีการรั่วซึมนะคะ มาต่อกันที่ฝาครอบกระจกเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะ สีเต็มนะคะ มีสเกิร์ตด้านข้างมาด้วยสีเต็มไม่มีตำหนิสีนะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจมี 2 ดอกนะคะ ทั้งหลักและสำรองใช้งานเหมือนกันเลยนะ เป็น smart keyless นะคะ สามารถกดปุ่มล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลย มาต่อกันที่ด้านในนะคะ แผงข้างค่ะสะอาดสะอาดเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ แผงข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นกำมะหยี่แบบนิ่มๆนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมค่ะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ มากันที่ประตูบานต่อไปกันเลยนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานกันเลยนะคะ มากันที่ด้านท้ายตัวรถกันเลยนะ ติดตั้งในส่วนของตัวสเกิร์ตมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบความปลอดภัยกล้องมองหลังก็มีมาให้ด้วยนะคะ สปอยเลอร์หลังทุกอย่างมีครบหมดเลยนะ ฝาท้ายนะคะ เปิดมาดูท้ายรถกันดีกว่าเนาะเป็น7ที่นั่งนะ เวลานี้เลยนะคะ เบาะนะเอาแถว 3 ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ยังเหลือพื้นที่นะคะ ที่สามารถวางกระเป๋าวางสัมภาระวางของได้อยู่เลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ฝากระโปรงไม่มีขยับนะ โครงสร้างเดิมเลยนะคะรางน้ำเห็นอาร์คชัดๆนะ ทุกอย่างสวยๆ body เดิมๆเลยค่ะ สวยงามมากๆ มีการติดตั้งในส่วนของพรมนะคะ ปูพื้นมาให้เรียบร้อยเก็บฝุ่นดีมากๆนะคะ ฝาถังน้ำมันกันเลยนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะ รองรับเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ ประตูบานต่อไปนะคะแผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เห็นอาร์คชัดๆค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ประตูบานต่อไปเช่นกันค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างด้านหน้าค่ะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ สีฝั่งนี้นะคะ สีเต็มนะคะ เพื่อนๆ ไม่มีรอยแผลสด ไม่มีตำหนิสีนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆค่ะ คันนี้ถือว่าโดยรวมด้านนอกสมบูรณ์มากๆนะคะ ใครที่หาอยู่นะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องดูภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 2,800 นะคะ บอกเลยว่าอัตราการเร่งการตอบสนองดีมากๆ แล้วได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ อัตราเร่งดีๆนะคะ แนะนำเลยนะ เครื่องยนต์ดีเซลนี่คือดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่โครงสร้างนะคะ ฝากระโปรงหน้าน็อตเดิมนะเพื่อนๆ ไม่มีขยับเลยนะคะน็อตเดิมห้องเครื่องสะอาด ฝาหน้าเดิมคานหน้าเดิมทุกอย่างคือเดิมหมดเลยนะคะ คันนี้ body เดิมทั้งคันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูต่อภายในตัวรถกันค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในนะคะเป็นหนังเจ้าของเดิมนะคะ ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวเบาะนะคะ จากเดิมที่เป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นหนังทั้งอันเลยค่ะ ก็ตัวสภาพหนังนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ สภาพภายในสวยๆเลยค่ะ แล้วก็เบาะเนี่ยฝั่งคนขับจะได้แบบปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนนั่งก็คือการปรับแมนนวลทั่วไปนะ มาต่อกันที่ตัวสภาพคอนโซลเลยค่ะคอนโซลนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆไม่มีเยิ้มนะคะ ช่องแอร์ไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อตัว DVD ได้ด้วยนะคะ USB AUX นะคะ HDMI ได้หมดเลยนะ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวกล้องมองหลังด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมแอร์ค่ะแล้วด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นช่องวางของที่เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มีที่เสียบชาร์จไฟด้วยนะคะ ที่วางแก้วเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ที่วางแก้วตรงนี้ก็มีเพิ่มมาอีกนะ เบรกมือช่องเก็บของด้านในนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เรามาต่อกันที่พวงมาลัยเลยนะ คือชอบลักษณะพวงมาลัยแบบนี้นะคะ รู้สึกว่ามันจับแล้วมันล็อกกับตรงนิ้วพอดีจับถนัดมือมากๆเลยนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงเลยค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงบลูทูธจากพวงมาลัยเลยนะคะ ฝั่งขวาตรงนี้นะคะ จะเป็นการปรับเปลี่ยนตัวหน้าจอเรือนไมล์ตรงกลางตรงนี้นะคะ เลือกฟังก์ชันนะคะ หรือว่าการแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ จะมีระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะคะ เป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะ หลังสุดเลยฝั่งซ้ายจะเป็นระบบปัดน้ำฝนค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบไฟนะ มากันที่ด้านขวามือของไอ้ตรงนี้กันเลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ค่ะ ปรับกระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวาค่ะ central lock แล้วก็กระจกทั้ง 4 บานเนี่ยเป็นออโต้หมดเลยทั้ง 4 บานนะคะ โดยรวมนะคะบอกเลยว่าสภาพถือว่าสมบูรณ์และใหม่มากๆเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 104,768 กิโลเมตรค่ะ รถปี 2018 นะคะ 19 20 21 22 รถ 4 ปี เฉลี่ยประมาณ 20,000 กว่าโลนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ทั่วไปนะคะ ประวัติเช็คระยะศูนย์บริการ Toyota ครบทุกระยะเลยนะคะ เรามาต่อกันที่เบาะด้านหลังดีกว่า ด้านหลังนะนั่งสบายมากๆ feel เอาผ่านเลย เบาะแยกด้วยนะคะ ตรงกลางสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายแล้วก็นั่งสบายมากนะคะ โดยรวมคันนี้ถือว่าภายในใหม่มากๆนะคะ ตัวเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดเช่นกันนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หมดเลย เดี๋ยวไอ้จะลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูไอ้ รีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้วนะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Toyota Innova 2.8V ปี 2018 สีขาวบอดี้เดิมๆทั้งคันน็อตไม่ขยับแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะคะ คันนี้ราคานะคะ วันนี้เปิดขายให้เพื่อนๆเพียงแค่ 819,000 บาทค่ะ บอกเลยว่าราคาพิเศษมากๆนะคะ หายากมากๆด้วยสีขาวเลย ใครที่หาอยู่รีบเลยนะคะ บอดี้สวยๆอย่างนี้นะคะ โปรโมชั่นดีๆยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีค่ะดอกเบี้ยค่ะ 0%นะคะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยค่ะ 1 ปีแรกค่ะ หรือดอกเบี้ยพิเศษ 2.49 ตลอดอายุสัญญานะคะ 4 ปีค่ะ หรือใครอยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันนะคะสำหรับบางคนค่ะที่อยากผ่อนสบายๆค่ะ สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนกันเลยนะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ สามารถโทรหาณัฎฐา ออโต้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062 ค่ะ 564 6455 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐา ออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยค่ะ ยังไงค่ะ คันนี้ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ยังไงสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.